ถ้าน้องมั่นใจน้องลาออกครับ แต่ถ้าน้องไม่มั่นใจ น้องก็เรียนต่อไป การที่น้องติดมหาวิทยาลัยเข้าไปแล้ว แล้วน้องกลับมาสอบใหม่เนี่ยเขาจะเรียกน้องว่าเด็กอะไรนะ เด็กซิ่วแต่ทุกวันเนี่ยน้องฟังดีๆนะครับ มันมีเงื่อนไขของเด็กซิ่วอยู่ และเงื่อนไขเนี่ยพี่จะไล่เป็นข้อๆเลย ข้อที่หนึ่งครับ เช่น น้องติดแพทย์มข แต่ใจของน้องอ่ะอยากเรียนหมอจุฬาเขียนปะ ถามว่าน้องซิ่วได้ไหม น้องซิ่วได้นะครับ น้องก็สามารถที่จะไปซิ่วได้ การซิ่วก็คือ น้องก็สมัครสอบไปได้ตามปกติตึ๊ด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  วันที่เขาประกาศผลคะแนนย้ำนะฮะวันที่เขาประกาศผลคะแนน น้องต้องวัดใจแล้วครับ ว่าคะแนนที่น้องอยู่ในมือ มันจะไปยื่นติดแพทย์จุฬาหรือเปล่า ถ้าน้องมั่นใจน้องลาออกครับ แต่ถ้าน้องไม่มั่นใจ น้องก็เรียนต่อไป เคลียร์ใช่ปะ อันเนี้ยคือประเภทแรก ยังไม่รู้ผลนะ รู้แค่คะแนนเฉยๆ น้องต้องลาออกนะครับสองฮะสองฮะสองคือเรียนอยู่ในกลุ่มกสพท นะครับ เรียนอยู่ในคณะอื่นๆ แต่อยากจะซิ่ว เข้าหลักสูตรที่ไม่เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น พี่เรียนอยู่ปีหนึ่งเรียนวิทย์วะ โอเคปะพี่เรียนอยู่วิทย์วะ ปีหน้าเนี่ยอยากจะซิ่วเข้าหมอ พี่ทำได้ไหม พี่ทำได้ครับ พี่ก็สมัครเรียน สมัครสอบเพื่อจะเข้าหมอเลย จนกระทั่ง รู้ผลว่าติดหรือไม่ติด อันนี้ทันไหมครับ ถ้าเราอยู่ปีหนึ่งนะครับ ในหลักสูตรหรือคณะ ที่ไม่ได้ซ้ำเช่น พี่เรียนวิทย์วะอยู่ใช่ไหม พี่อยากจะซิ่วมาเข้าหมอ อันนี้ต่างกันไหม ต่างหลักสูตรกันใช่ไหมครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องลาออก ก็ไปรอจนรู้ผลว่าติดหรือเปล่าหมอถ้าติดก่อนที่จะไปยืนยันสิทธิ์ก็ต้อง ลาออกอย่างนี้ทำได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งสองกรณีเกิดกับเด็กปีอะไรฮะ ปีหนึ่ง แต่อันนี้ละโหด แต่ถ้าน้องอยู่สูงกว่าปีหนึ่ง ก็คือตั้งแต่ปีไหนขึ้นไป ปีสองขึ้นไป น้องเรียนปีสองแล้ว ปีหนึ่งไม่ได้ซิ่ว ก็เรียนมาแล้ว1 ปี ตอนนี้ขึ้นปีสองแล้ว เมื่อน้องขึ้นปีสองไปแล้วเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าระบบออกแบบมาไม่อยากให้น้องซิ่วแล้ว พอน้องไปผ่านไปปีหนึ่งแล้วใช่ไหมน้องกำลังขึ้นปีสองแล้วใช่ไหมเขาจะไม่อยากให้น้องซิ่วแล้ว แต่ถ้าน้องอยากซิ่วไม่ว่าน้องจะเรียนคณะอะไรก็ตามในรัฐบาลนะ ก่อนที่น้องจะมาสมัคร หมอทันตะเภสัชสัตวะเนี่ยน้องต้องทำไมก่อนที่จะสมัครสอบครับคำตอบคือ ลาออกทั้งหมดครับ